เตรียมอุปกรณ์นะครับ วัตถุเรียกวัตถุดิบนะครับ มีส่วนผสมก็หนึ่งมีมะพร้าว นะครับสอง แป้งข้าวเหนียวนะครับ สามน้ำตาลปี๊บหนึ่งก้อนครับ สี่มี น้ำตาลทราย แล้วก็ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็ ไข่นะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เกลือครับเกลือหนึ่งช้อนนะครับ สอง ตอกไข่ใส่ลงไปครับไข่สามฟองนะครับ ใส่ลงไปเลย สามน้ำตาลนะครับน้ำตาล เราใช้น้ำตาล2 กิโลนะครับ น้ำตาลทรายขาว1 กิโล น้ำตาลทรายแดง1 กิโลนะครับ อ๋อลืมบอกไปครับมะพร้าวประมาณ5 กิโลนะครับรอบนี้เราทำ มะพร้าว5 กิโลน้ำตาลทราย2 กิโลไข่3 ฟองเกลือ1ช้อนแกงนะครับ แล้วก็ตามลงไปน้ำตาลปี๊บ1ก้อนนะครับ แป้งข้าวเหนียว3 กิโลนะครับ โอ้โทษที3 ถุง ถุงละครึ่งกิโล ขนาดนี้ครับเปิดปลุกละเอียดเลยนะครับ แล้วก็มาผสมกับแป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ จะเป็นสูตรเด็ดนะครับ นี่จะเป็นความลับของสูตรเลยนะครับ จะแปลกจากคนอื่นนะครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับ
หลังที่กวนเข้ากันแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค